สวัสดีครับวันนี้รายการส่องพระแท้มีเหรียญพระอาจารย์ฝั้น วัดป่าอุดมสมพร ปี สองพันห้าร้อยสิบหก รุ่น สี่สิบ มาให้ได้รับชมและพิจารณากันนะครับว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีมาให้ได้รับชมกันสามเหรียญนะครับ จะได้ เปรียบเทียบกัน รุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับทางด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นรูปของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับ พอพลิกมาทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น พระศิวลี โดยตัวหนังสือเนี่ยก็จะระบุไว้ว่าที่ระลึก เปิดอบรม วิปัสสนาน้ำตกกระอาง ยี่สิบสองธันวาหนึ่งหกนะครับ เหรียญรุ่นนี้เมื่อเราหยิบขึ้นมาเช่นเดิมนะครับก็จะต้องพิจารณา พิมพ์พระเป็นหลักซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีหลาย หลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะครับแต่ว่า ลักษณะการแกะเหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ตำหนิให้ดูนะครับซึ่งทุกเหรียญเนี่ยจะเหมือนกัน นะฮะทางด้านหน้าทางด้านหลังแต่ตัวตัดมีหลายตัวนะครับเพื่อนๆบางครั้งเนี่ยอาจจะถ้าไม่ได้ศึกษาให้ดีอาจจะ ตีเป็นเหรียญเก๊ไปก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูไล่พิจารณา กันทีละเหรียญนะครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆสิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณานั่นก็คือบริเวณหูเหรียญนะครับ ให้เพื่อนๆจดจำ ลักษณะของหูเหรียญการเจาะหูเหรียญ ให้แม่นนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกแรกๆนะฮะบล็อกบล็อกนิยมนะครับ ก็คือจะมีลักษณะเขาเรียกว่าบล็อกสายฝนนะครับก็คือพื้นผิวเหรียญเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็น เหมือนสายฝนเนี่ย สาดลงมา จากด้านบนเหรียญสาดลงมา ตลอดทั้งเหรียญเลยเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นนะครับ นะครับ สาด ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับมีความสวยงามมากเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ก็จะยังมีคราบประหลอด ติดคม ให้เห็นนะฮะ เอาละครับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ เส้นเม็ดเส้นเกศาของพระอาจารย์ฝั้นเนี่ย ก็ช่างก็จะแกะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นะฮะให้เพื่อนจดจำไว้นะครับ อันนี้ใบหน้าบล็อกสายฝนนะครับเพื่อนๆไข่ปลาคมชัด ไม่ตื้นเบอร์ไม่แบนนะครับ เอาละครับทีนี้ตำหนิทางด้านหน้าเหรียญ ที่ เหมือนกัน ทุกเหรียญทุกบล็อกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นรอเรือนะครับ บริเวณเนี่ย รอเรือเนี่ยนะฮะที่ผมใช้ปลายผู้กันชี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า มีลักษณะแตกออกเป็น สองแฉก หนึ่ง สอง ถ้ารวมกับหางรอเรือด้วยก็จะเป็นสาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆจดจำจุดนี้ให้ดีนะครับเพื่อนๆ จุดนี้เป็นจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งนะครับ จดจำไว้นะครับ แล้วผมจะให้ดูเหรียญอื่นๆว่ามีเหมือนกันไหมนะครับ เมื่อเราพลิกมาทางด้านหลังนะครับ เบสิกนะฮะ ปิ้นรู ปิ้นขอบ เห็นไหมครับ ปิ้นรู ปิ้นขอบอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เหรียญไม่บวม นะฮะ ตัวหนังสือมีความคมชัด ทางด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะมีลักษณะของสายฝน สาดอยู่ทั่วเหรียญเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีคราบประหลอดเนี่ยปกคลุม อยู่บริเวณที่ไม่โดนสัมผัสนะฮะ เหรียญที่สวยงามมากนะครับ เอาละทางด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็น สังเกตที่บริเวณรอเรือเช่นกันนะครับเพื่อนๆรอเรือตรงที่ระลึกเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ รอเรือเนี่ย ช่างแกะบล็อกเนี่ยเขาจะแกะลักษณะที่ มีการแตก นะฮะเป็นซ้อนนะฮะรอเรือเป็นซ้อนนี่นะครับเพื่อนๆจดจำไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปชมเหรียญอื่นๆกันว่าจะมีเหมือนกันไหมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สองนะครับ อ่าเหรียญที่สองทางด้านหน้าเรามาพิจารณาตรงรอเรือ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ ก็จะมีลักษณะของการแตกเป็นแฉกเหมือนเหรียญที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจดจำไว้นะครับ เหรียญนี้เนี่ยจะมีการปั๊มขยื่นนะครับปั๊มขยื่นค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยแหละสังเกตที่บริเวณ ศีรษะของหลวงพ่อเนี่ยนะครับของพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยนะฮะ พอพลิกมาทางด้านหลังเหรียญ ที่ระลึก ที่ระลึกบริเวณรอเรือ เพื่อนๆเห็นนะครับ รอเรือเนี่ยมีลักษณะแตกและซ้อนเหมือนกันเหมือนเหรียญที่หนึ่งเลย นะครับ อ่ะเรามาดูเหรียญที่สามต่อนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สามนะครับเพื่อนๆซึ่งบล็อกเนี่ยเริ่มเขยื้อนเยอะนะครับอันนี้บล็อกเริ่มเขยื้อนเยอะแล้ว เพื่อนๆจะเห็นบริเวณศีรษะ ของพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยนะฮะเริ่มบล็อกเริ่มเขยื้อนมาก เรามาดูรอเรือทางด้านหน้าเหรียญ เห็นนะครับ แตกเป็นแฉกหนึ่งสองสามเหมือนกัน เหมือนเหรียญที่หนึ่งเหมือนเหรียญที่สอง เรามาดูทางด้านหลัง ที่ระลึกเห็นนะครับเพื่อนๆรอเรือมีลักษณะแตก แล้วก็ซ้อนเหมือนเหรียญที่หนึ่งเหมือนเหรียญที่สอง แต่ความคมชัดเนี่ยเริ่มจะ ไม่คมเท่าเหรียญที่หนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีเนี่ย บล็อกเหรียญที่บล็อกเริ่มเขยื้อนเนี่ยความคมชัดของตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ย ก็จะเริ่มไม่คมชัดนะฮะ ก็จะเริ่มไม่คมชัดเหมือนเหรียญที่หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับไม่คมชัดเหมือนเหรียญที่หนึ่ง เพราะว่าบล็อกเนี่ยเริ่มเขยื้อนมากแล้วนะครับแต่ธรรมชาติเบสิกของเหรียญยังเหมือนเดิมนะครับ ปิ้นขอบปิ้นรู รมดำแห้งๆนะฮะ เหรียญรุ่นนี้สร้างแต่ปีพศสองร้อยสิบหกรมดำต้องแห้งๆนะครับเพื่อนๆ เหรียญรุ่นนี้ผมจะไม่ได้ให้เพื่อนๆดูตัวตัดนะครับเพราะตัวตัดหลายตัวมากนะครับ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้วิธีพิจารณาและจุดสังเกตกันไป บ้างแล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ